เฮ้ยเสียงมาจากไหนไม่รู้จากไหนมาจากพี่
ไอพี่มึงดูอะไรอยู่วะ
พี่ต้องดูพี่ต้องดูสาวเนี่ยเลยสาวนี่ ไม่เสียงอะไร
หากว่ายังรักก็กลับมาทิ้งเขา
เสียงอะไรไม่รู้
ตัวเหี้ยอะไรคำรามเมื่อกี้เหี้ย
เลยจะได้ไหม
เฮ้ย
พี่ได้เสียงของพี่ได้ครับเราไม่รู้
ไอ้กูว่าน่าจะปีศาจใหม่นะ เสียงได้ละ
ระวังระวัง
ฮัลโหล
พี่อย่าเพิ่งพี่
ระวังเฮียนะระวัง
อะไร
พี่ระวังนั่นน่ะ
ตัวอะไร
อย่าพึ่ง
รอก่อนอย่าเพิ่งไป
ข้างบนข้างบน
ไอ้โง่ชิบหายเลย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยติดผนังเลย
ใคร ใครวะ
ติดผนัง
ไอ้บังกล้วยเฮ้ย
ไอ้โพสซี่ตรงละไอ้เหี้ยกูว่าละ
ใครดันกูไอ้สัตว์เอ้ย
คือควายอย่างนี้ต้องโพสซี่เท่านั้นกูว่า
ติดผนังไปเลยแขว
แล้วควายอย่างนี้ต้องทำอะไรควายๆให้กูดู
โอ้โห
ใครเล่นสวิตช์ไฟอยู่วะ
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหชีบ้ากูไม่อยู่แล้ว
โว้ เกือบไปแล้ว ไอ้บูแม่งฉายเดี่ยวรัวเลยทุกคนดูดิ
อะไรเฮ้ยใครเฮ้ย กูไม่เล่นด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงอยู่ไหน
ทางตันแล้วทางตันแล้วทางตัน
ไอ้บูนี่วะ
แล้วมันประตูเยอะมากเลย
เจอสลามครั้งแรก
ซ้ายกูซ้ายตัวนี้มีน้ำเมือกอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
น้ำเมือก
ไอ้ฟูอยู่เนี่ย
เออทำไมได้ยินเสียงไอ้ภูเนี่ย
ว่ามันยังไม่ตาย
ไอ้ภู ไอ้ภูร้องไห้ทำไม
ไอ้ผู้ทำเสียงหลอกมัน
ไอ้ภูร้องไห้เฉยเลยเฮีย
ครับ
ไอ้ภูร้องไห้ไอ้ วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งเลย น่าจะทางซ้ายนะพี่ โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูหัวเราะจนไอ้ กามกูเบื่อหมดแล้ว ไอ้ผู้แตก What the fuck
ไอ้พูดแรง
ไอ้ผู้หาทางไม่เจอ
นี่แพงกว่า
กูใช้คำนวณของอยู่
ไอ้สัสไอ้กูแตก
โอ้ยข้างนอกก็มีของด้วยอยากได้ของอีก
โอ้
ตัวเหี้ยอะไรนะ
โอ้ โอ้ what the fuck Oh shit oh shit Holy shit ชิบหายแล้ว Oh shit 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 ไอ้กดซ้ายกูเป็นลิงแล้ว
ไปรอดแล้ว ยังรอดยังรอดอ๋อ
What the fuck
โข่ยเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย เชื่ออะไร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  กูรอดกูต้อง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 รอด กูต้องรอดกูต้องรอด
ไอ้กูเสียวแทนกันซะ
ปิดประตูเขาใส่ปิดประตู
เอาแล้วโอ้มาโอ้
โอ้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 
กูใส่
โอ้ยเฮียอะไรนะ
แมงมุมไหนวะ โอ้
ไอ เห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ไอ้พัว
ไอ้ผู้บอกเฮ้ยพ่อมึงมาแล้วเห็นไหมข้างล่างอะศพ
เออนั่นไง
ได้ยินอะไรอะกูใส่ ไปเลยเป๊ะ
โอ้ยมันยังตีเข้าได้โอ้ย
ตามกูทำไม ชิว ตามกูทำไม ไอ้พวกเหี้ย เหี้ยไอ้สัตว์ผี เฮ้ยนายอนนี่ใช่ไหม
ไหน
ใช่
เฮ้ยนายอน นายอนพับพับพับนายอน
ด่านยิ่งใหญ่ราคาก็ยิ่งแพงขึ้นอ่ะของอ่ะเลยอยากไปด่านใหญ่ๆ กดเองไปเองไอ้สัตว์ อ้าว
โอเคไป โอเคไปรู้เรื่อง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กูใส่
ตดสวยๆงามๆเราชาวบ้านชาวเมืองได้ยินไหมได้ยินนั่นตอบเลย
ฮัลโหลเศร้าแล้วเปลี่ยนกูหลงทางนำทางกูหน่อย
กลับมาข้างหลังกลับมาข้างหลัง ตรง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 สแกนมา
ถูกทางไหมวะเนี่ย
ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น กลับมาข้างหลังอีกทางอีกทาง เลี้ยวซ้ายมึงซ้ายมึง
พี่กูเจอของกูเจอหมากูจะปิดเสียงไว้แป๊บนึง
พุตตี้ พุตตี้ รอขึ้น
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เหลืออีกรอบนึงอ่ะ เลยอีกรอบ
มันจะไม่ทันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรไปได้อยู่ไปได้อยู่สักรอบ
มันเหลือแค่คนเดียวเดี๋ยวกูวิ่งมาก็ได้
เออ
งั้นกูจะวางไว้ตรงนี้นะ
โอเค เออได้วางไว้เลยเออเดี๋ยวกูวิ่งกลับมาเอา
แล้วมึงก็วิ่งไป นะเตะ
เออ
หน้ามึงที่ มันอยู่ข้างหน้าไอตัวตะกี้อะ
<coughs> เงียบเงียบเงียบไอตัวนี้ห้ามทำเสียง
มึงเห็นไหมเครื่องอะอยู่ตรงนั้น
โอเค
เดี๋ยวกูมา
ฝากหน่อยดิ
จะไปเอาต่อแล้ว7 โมงละ
เออมี อีกอะมีอีก ทิ้งของไว้เลยแล้วกัน เสียง
กูแตกใช่ไหมนั่นอ่ะ กูแตกใช่ไหม มัน
อยากได้ไฟฉายวะ
ไปฉายได้ซื้อได้เลย
เอาไอ้นี่ไปดิอีกคนเอาไอ้นี่ไปอีกอันหนึ่งเนี่ยมีอีกอันหนึ่งอ่ะ
กดซ้ายเข้าไปมันใช่ไงมันใช่ยังไง
วอกกี้ทอกกี้อะ กด Q ไว้กด Q ไว้เพื่อเปิดเครื่องแล้วคลิกซ้ายเพื่อพูด
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ชัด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 
ชัด
มันจะเตือนอะไรเนี่ย
เติมไฟก่อนภูเติมไฟก่อนเติมแบตก่อนตรงเนี้ย
กลัวหนึ่งเรียกว่าสอง
เออ ไอ้เหี้ยไฟ
ติด
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อันตรายกลับมาเลยกลับมาเลยเอาของไม่ได้ไอ้สัส
วสองวสองวหนึ่งเจอฟ้าผ่า
โอ้ โห เหี้ยไม่สนใจแล้วหรือเปล่า
ฟ้าผ่าแบบนี้พวกกูขึ้นยานเลยอ่ะขึ้นยานเลยขึ้นยานเลยมันเอาของไม่ได้อ่ะโคตรเหี้ยเลย
กูปี้กูไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> กูปี้กูไปแล้วดูดิ
ไอ้วอสองขอเตือนวอหนึ่งห้ามเดินตรงๆข้างบนมีเนินไอ้มีทรายดูด
วสองเรียกวหนึ่งตอนนี้มีหุ่นด้วย
วอหนึ่งวอหนึ่งในห้องนั้นมีของในห้องนั้นมีของห้องเมื่อกี้
Holy shit วสองเรียกศูนย์แถวนี้มีของไหม
ของเต็มเลย
แถวนั้นมีของอันนึงอ่ะ
เล่นไปเลยฝั่งนี้
เจอแล้ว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 
วอหนึ่งวอหนึ่งแถวนั้นไม่มีของ
โอเคโอเคหา สติ
อะไร ไอ้เชี่ยใส่เลยกูอะ
เฮ้ย
เฮ้ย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  bro เฮ้ย bro
ไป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 เฮ้ยอยากลองดูไหมถ้ามีสัตว์ประหลาดออกมาจะทำไงมีเก็บ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยตีช่วยหน่อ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 ย เย้
กูต้องไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออทางนี้สิ ตีดูให้หน่อยว่ากูต้องออกทางไหนอะ
ทางที่สลามออกมา
เอา
ซ้ายรอก่อนซ้ายรอก่อน
แล้วก็ทิ้งไปเฉย
ไป
เอาแล้วไม่รอแล้วด้วย เชี่ย เชี่ย
ทางนั้นมีทางไปต่อไหมน่ะ
ช่วยหน่อยทุกคนใครก็ได้
จะไหวไหมเราปวดกันสาม
ช่วยหน่อยใครก็ได้เปิดประตูให้กูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อย กูติดทุกคนใครก็ได้ นี่กูจะออกยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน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 ใจเย็น
ฮัลโหล
ฮัลโหลใครก็ได้เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
ฮัลโหลเอฟ
ฮัลโหลได้ยินแล้ว
เดี๋ยวไอ้ประตูนี้ประตูจริงป่ะตัวปลอมหรือประตูจริงป่ะ
ไม่รู้ดิ
อุ้ยทำไมถึงพูดอย่างนั้นน่ะ
โอ้นายอนวู้
เฮ้ยนายอนเหรอนายอนอุ้ยนายอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนายอน
มาตูดโอ้เชิต ไอ้เชี่ย แล้วกูจะได้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสไอ้
Baby is tripper
ตอนนี้คือถ้ากูดู scoreboard ได้คือกูแม่งแบบ มีคิวสองคน
Friendly Fire เหี้ยลบติดลบ200แต้มไอ้สัส อ๋อโอเคอยู่นี่นี่เอง
พวกมึงชิบหายแล้วมันมีส่วนโกคุณด้วย
มีโซโกคูด้วยเหรอไหน
เออมี
ไหน
มีปืนเดี๋ยว กูติดหนี้กันเนี่ย
เยี่ยมกระทั่งในตัวมีติดนี่หรอ
เอ๊ะ เอ้ยทุกคน
อะไร อะไรอะไรอะไร เอ๊ะอะไร
มึงพิมพ์ได้ไงวะ
โอ้นานานาโอ้นานานา โอ้ยไก่
มาดิวะไอ้เหี้ย ทางนี้ปะ
ก็อย่าเพิ่งโลงมากเลยกูแบบ
ทางนี้ทางนี้ไอ้อะ
ออกแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แฟนแบ็คเพื่อน
แฟนแบง แฟนแบงไปแล้ว กูก็โดน กูก็โดน กูโดนกูโดนตีกูโดนตี กูโดนตีกูโดนตี ไอ้เปี้ย โอ้ shit
ฮัลโหลพี่
ไม่มีไม่มีอยากเจอโกคูจังเลย
มันมีอะไรมันมีอะไรอ่ะศพไอ้จี้เหรอ
มันมีแมลงสาบแมลงสาบ ทางตันนี้ เปี้ย
ไอ้จี้น่าจะตายแล้วแหละ
ไอ้จีน่าจะตุยไปแล้วว่า
เออกูก็ว่าน่าจะตาย
โอ้โอเคนี่ไงเปี้ยไม่ไอ้เปี้ยเอาศพเพื่อนกูขึ้นมาโอ้โอ้ขอโทษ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 
เอา
เอาไปเอาไป
แกมึงโซดาเพื่อนโซดาโซดา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแล้ว
เอาโซดาเพื่อน
กูแตก
กินโซดายังวะเพื่อนโซดา
กูไปหล่นละ ไอ้อะไรอย่างนู้กูอายซะนะ
400ก้อน
เรียบร้อย เสียหมด
ไอ้เหี้ย ตังค์เสียหมดเหรอ
558เสียสิกูซะ
เสียดิตายหาหมดเลย
กูจำได้ว่ามันไม่